โอ้โหทุกคนไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะครับว่าโรงงานซากุมะดอบลูกอมสุสานหิ่งห้อยเนี่ยเขาจะมาผลิต collab กับน้อง OSHI NOKO ด้วยนะครับทุกคนซึ่งเขาเป็นน้องการ์ตูนดังนะครับในประเทศญี่ปุ่นกันเลยนะครับเพื่อนๆเป็นของ rare เลย item มากๆเลยอ่ะคือคนญี่ปุ่นนะครับเขาชอบทานลูกอมตัวนี้มากๆครับเขาจะมีรสชาตินะครับผมเป็นผลไม้ ซึ่งรสชาติเขาอ่ะจะหวานน้อยแล้วก็ไม่เปรี้ยวมากครับคือมันมีความลงตัวอมหวานๆเพลินๆละมุนผลไม้มากๆเลยอ่ะซึ่งถ้าหากใครที่แบบว่าติดตามร้านของเราใช่ไหมครับก็เราเคยจำหน่ายเป็นลูกอมซากุมะดอบที่เป็นเรื่องสุสานหิ่งห้อยใช่ไหมหรือว่าจะเป็นคิตตี้น้องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยคือมาจากโรงงานเดียวกันเลยนะครับรสชาติลูกอมคือตัวเดียวกัน แต่ว่าครั้งนี้นะครับเขา collab แบบครั้งใหญ่นะครับกับน้องการ์ตูน OSHI NOKO นะครับซึ่งแบบเป็นน้องตัวดังอ่ะที่เคยมีเพลงแบบไอดอลอ่ะครับที่เพลงดังๆเลยนะฮะใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือว่าสายอนิเมะแบ๊วๆแบบนี้ต้องมีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผมอ่ะจะบอกก่อนนะครับว่าเพื่อนๆที่ต้องการนะครับตอนนี้สินค้ามันค่อนข้างมีจำกัดนะครับหากลูกค้าซื้อมา1อันเนี่ยเราจะขออนุญาตจุ่มให้ลูกค้านะครับผมเพราะว่าสินค้าของเราอ่ะก็คือมันจะมีหลายแบบใช่ไหมก็ถ้าหากใครจุ่มมา1อันก็จะได้แบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครซื้อ2อันพี่ก็จะจุ่มแบบไม่ซ้ำให้นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าหากน้องๆเพื่อนๆสนใจนะครับราคากล่องหนึ่งไม่แพงมากด้วยนะครับผมก็สามารถมาสั่งซื้อในร้านพี่ได้ครับตอนนี้ของเพิ่งมาถึงไทยนะครับแล้วก็พร้อมส่งจากไทยเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจลูกอมแบบนี้แล้วก็เป็นกระป๋องเหล็กนะครับตัวนี้ต้องรีบสั่งได้เลยนะฮะหมดแล้วหมดเลยขอบอก ก็ถ้าหากว่าใครชื่นชอบร้านขนมนำเข้าขนมต่างประเทศหลากหลายนะครับผมก็ติดตามไว้ได้เลย เดี๋ยวพี่มีขนมอะไรดีๆอ่ะพี่จะมาแนะนำกินรีวิว แล้วก็มาให้ลูกค้าได้กินตามกันด้วยนะครับผมโอเคครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับที่ดูคลิปจนจบหวังว่าเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ